รรมของพระเจ้าในเช้าว,วันใหม่พระธรรมโยนบทที่9การทรงรักษาคนตาบอดแต่กำเนิดขณะพระองค์เสด็จไปนั้นทรงเห็นชายคนหนึ่งตาบอดแต่กำเนิดพวกสาวกของพระองค์ทูลถามพระองค์ว่าพระอาจารย์ใครทำบาปคนนี้ หรือพ่อแม่ของเขาเขาถึงเกิดมาตาบอดพระเยซูตรัสตอบว่าไม่ใช่คนนี้หรือพ่อแม่ของเขาที่ทำบาปแต่เขาเกิดมาตาบอดเพื่อให้พระราชะกิจของพระเจ้าปรากฏในตัวเขาเราต้องทำพระราชะกิจของผู้ทรงใช้เรามาเมื่อ,อยังวันอยู่ กลางคืนอันเป็นเวลาที่ไม่มีใครทำงานนั้นกำลังใกล้เข้ามาตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกเราก็เป็นความสว่างของโลกเมื่อตรัสอย่างนั้นแล้วพระองค์ก็ทรงบ้วนน้ำลายลงที่ดินแล้วทรงเอาน้ำลายนั้นทำเป็นโคลนทาที่ตาของคนตาบอด แล้วตรัสสั่งเขาว่าจงไปล้างโคลนออกในสะสิโลลมสิโลลมแปลว่าใช้ไปเขาจึงไปล้างแล้วกลับมาก็มองเห็นเพื่อนบ้านและบรรดาคนที่เคยเห็นชายคนนั้นเป็นคนขอทานมาก่อนก็พูดกันว่าคนนี้ใช่ไหมที่เคยนั่งขอทาน บางคนก็พูดว่าใช่คนนั้นแหละคนอื่นว่าไม่ใช่แต่เขาเหมือนคนนั้นตัวเขาเองพูดว่าข้าพเจ้าคือคนนั้นพวกเขาจึงถามเขาว่าตาของเจ้าหายบอดได้อย่างไรเขาตอบว่าใช่คนหนึ่งชื่อเยซูทำโคลนทาตาของข้าพเจ้า และบอกข้าพเจ้าว่าจงไปที่สะสิโลลัมแล้วล้างโคลนออกข้าพเจ้าก็ไปล้างตาแล้วก็มองเห็นพวกเขาจึงถามว่าเขาอยู่ไหนคนนั้นบอกว่าข้าพเจ้าไม่ทราบพวกฟาริสีสอบสวนเรื่องการรักษาคนตาบอด พวกเขาจึงพาคนที่เคยตาบอดนั้นไปหาพวกฟาริสีวันที่พระเยซูทรงทำโครนทาตาชายคนนั้นให้หายบอดเป็นวันสะบาโตพวกฟาริสีถามเขาว่าตาของเขามองเห็นได้อย่างไรเขาจึงบอกคนเหล่านั้นว่า ท่านเอาโครนทาตาของขาพเจ้าแล้วขพเจ้าก็ไปล้างออกแล้วก็มองเห็นพวกวาริสีบางคนพูดว่าชายคนนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้าเพราะเขาไม่ได้รักษาวันสบาโตแต่คนอื่นพูดว่าคนบาปจะทำไมายสำคัญอย่างนั้นได้อย่างไร พวกเขาก็ขัดแย้งกันพวกเขาจึงพูดกับคนตาบอดอีกว่าเจ้าคิดอย่างไรเรื่องคนนั้นในเมื่อเขาทำให้ตาของเจ้าหายบอดชายคนนั้นตอบว่าท่านเป็นผู้เผยพระวจนะพวกยิวไม่เชื่อว่าชายคนนั้นตาบอดและกลับมองเห็น จนกระทั่งพวกเขาเรียกบิดามารดาของคนนั้นมาแล้วถามว่าชายคนนี้เป็นลูกของเจ้าที่เจ้าบอกว่าตาบอดมาตั้งแต่เกิดหรือแล้วทำไมเดี๋ยวนี้เขาจึงมองเห็นบิดามารดาของชายคนนั้นตอบว่าเรารู้ว่าคนนี้เป็นลูกของเรา และรู้ว่าเขาเกิดมาตาบอดแต่ไม่รู้ว่าทำไมเดียวนี้เขาถึงมองเห็นหรือใครทำให้ตาของเขาหายบอดทำเขาเอาเองเถิดเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาเล่าเรื่องเองได้การที่บิดามารดาของเขาพูดอย่างนั้นก็เพราะกลัวพวกยิว เพราะพวกยิวตกลงกันแล้วว่าถ้าใครยอมรับว่าพระเยซูปเป็นพระคริสต์คนนั้นจะถูกขับออกจากธรรมศาลาเพราะเหตุนี้บิดามารดาของเขาจึงพูดว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วทำเขาเอาเองเถิดพวกเขาจึงเรียกคนที่เคยตาบอดให้มาหาเป็นครั้งที่สองและบอกเขาว่า จงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเรารู้ว่าชายคนนั้นเป็นคนบาปเขาตอบว่าชายคนนั้นเป็นคนบาปหรือไม่ข้าพเจ้าไม่ทราบสิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าทราบคือข้าพเจ้าเคยตาบอดแต่เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้ามองเห็นได้แล้วพวกเขาจึงถามเขาว่าคนนั้นทําอะไรกับเจ้า เขาทำอย่างไรตาของเจ้าจึงหายบอดคนนั้นตอบพวกเขาว่าข้าพเจ้าบอกท่านแล้วแต่ท่านไม่ฟังทำไมท่านถึงอยากฟังอีกอยากเป็นสิทธิ์ของคนนั้นด้วยหรือคนเหล่านั้นจึงเยาะเย้ยเขาว่าเองเป็นสิทธิ์ของเขาแต่เราเป็นสิทธิ์ของโมเสส เรารู้ว่าพระเจ้าตรัสกับโมเสสแต่สำหรับคนนั้นเราไม่รู้ว่ามาจากไหนชายคนนั้นตอบว่าเออประหลาดจริงๆนะที่พวกท่านไม่รู้ว่าคนนั้นมาจากไหนแต่เขาก็ทำให้ตาของข้าพเจ้าหายบอดได้เรารู้ว่าพระเจ้าไม่ทรงฟังคนบาป แต่ทรงฟังคนที่ยำเกรงพระองค์และทำตามพระทัยของพระองค์ตั้งแต่สมัยไหนๆก็ไม่เคยมีใครได้ยินว่ามีคนสามารถทำให้ตาของคนที่บอดแต่กำเนิดมองเห็นได้ถ้าคนนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้าเขาจะไม่สามารถทำได้พวกเขาตอบว่า เองมันบาปมาตั้งแต่เกิดแล้วยังจะมาสอนเราหรือแล้วพวกเขาก็ไล่เขาออกไปความบอดทางจิตวิญญาณพระเยซูทรงได้ยินว่าพวกยิวไล่คนนั้นออกไปแล้วเมื่อพระองค์ทรงพบเขาจึงตรัสว่าท่านวางใจในบุตรมนุษย์หรือ ชายคนนั้นทูลตอบว่าท่านเจ้าค้าใครคือบุตรมนุษย์ที่ข้าพเจ้าจะวางใจได้พระเยซูตรัสกับเขาว่าท่านเห็นผู้นั้นแล้วคือผู้ที่กำลังพูดอยู่กับท่านเขาจึงทูลว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์วางใจแล้วเขาก็กราบไหว้พระองค์ พระเยซูตรัสว่าเราเข้ามาในโลกเพื่อการพิพากษาเพื่อให้คนทั้งหลายที่มองไม่เห็นกลับมองเห็นและคนที่มองเห็นกลับตาบอดเมื่อพวกฟาริสีที่อยู่ใกล้พระองค์ได้ยินอย่างนั้นจึงกล่าวแก่พระองค์ว่าเราตาบอดด้วยหรือ พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าถ้าพวกท่านตาบอดท่านก็จะไม่มีบาปแต่พวกท่านพูดเดียวนี้เองว่าเรามองเห็นเพราะฉะนั้นบาปของท่านยังมีอยู่